เรามาทำความรู้จักกันทีละตัวละครเลยดีกว่า คนแรก The Bo The Bo คือชายไทยแท้ที่กำลังตกงานแต่อ้างตัวว่าเป็นเกมเมอร์ ที่กำลังเดินทางตามความฝันที่จะเป็นราชาอีสปอร์ต
แรปเปอร์บทพูดแบบว่า ยาวประมาณนึงแล้วก็ต้องพูดเร็วๆครับแต่ว่าเราผ่านมาได้
แค่หมุนในมือเนี่ยแหละปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ย
ใช่ให้มันแน่นแค่นั้นแหละลูก
ดูประมาณนี้ก็ได้
แล้วหนูก็จัดมาจัดจ้าน หรือไม่ต้องตัดก็ได้
ตัดไว้หน่อยโอเคเพราะว่าพอมันไปทำพันไอ้ผ้าใยบัวแล้วเดี๋ยวพอมันยาวไปอ่ะมันจะไป เจาะผ้าแล้วมันจะตัดลำบากสอนอาชีพทำไม่ได้นะ
ดูไว้
ดูไว้เพราะเราก็ผ่านมา
เอานิ้วตัวเองไปด้วย
เอานิ้วตัวเองด้วยเอาไม่เข้าอีกไม่ค่ะเมื่อกี้ไม่เข้าค่ะ
เป็นสวนอ่ะ
แล้วเดี๋ยวกล้องก็ช็อต แล้วเดี๋ยวกล้องก็ช็อต
วันนี้กับวันเรียนคนละเรื่องเลยนะ จริงวันนี้ดูเก่งขึ้นนะคะดูถนัดดูแบบ เราเป็นคนทำเป็นคนสอนเนี่ยเราถ้าดู จับโป๊ะไม่ได้นะ เอาจริงคือน้องดูเนียนมาก มืออาชีพมาก พี่ว่าโอเคเลย เสียแรงที่สอน
โอเคครับ
ก็สวยอยู่นะ
สวยอยู่นะ
มันก็คล่องขึ้นแหละมันก็เริ่มคล่องขึ้นมันก็ต้องทำเนาะ การแสดง
เขามาบอกอยู่ว่าเขาแบบมีการบ้านแล้วมันเขาต้องทำดอกไม้ เองที่บ้านมั้งเพื่อมาส่งให้ดูแต่ตอนนี้ก็เก็บโลที่บ้าน2 วันนี้ก็น่าจะหมดแล้วครับ